สวัสดีมากครับ ผมอาเขตมาอีกแล้วนะฮะทักทายเพื่อนๆช่องคิดไม่ออก Channel แล้วก็อาเขต Run ด้วยนะครับ และแน่นอนว่ามาเจอกันแบบนี้ก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ PES 2021 มาฝากเหมือนเดิมนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะมาดูค่าพลังเวลตันของทีมไก่ดีทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่จะมาเป็น feature card ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยทุกคนครับ ซื้อตั๋วเข้าชมเช่นเคยนะฮะ1ไลค์1คอมเมนต์และหน้าใหม่ที่เพิ่งรู้จักกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้ามีตั๋วพร้อมแล้วแล้วก็เข้างานกันได้เลยจ้า เริ่มกันที่โคตระกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนครับ status ตันที่ 97 นะฮะ อายุ 27 ปีนะครับ จากทีมชาติอังกฤษฮะ status การยืนก็สามารถถอยลงมาเป็นหน้าต่ำได้ด้วยนะครับ แต่ว่าที่ถนัดจริงๆ ก็หน้าเป้าอย่างที่เห็นกันนะครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 98 ครับ finishing 98 โอ้โหพ่อเอ้ย <laughs> Kicking Power อยู่ที่ 92 ครับ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวา แต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 85 ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ 87 ฟรีคิก 80 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 91 ครับ dribbling การเลี้ยงอยู่ที่ 83 ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 84 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 74 ครับ ความเร็วอยู่ที่ 83 นะฮะ ออกตัวช้านิดนึงครับ 78 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 90 ความอึดถึกของร่างกายอยู่ที่ 93 ลูกกลางอากาศถือว่าใช้ได้ครับ heading 90 นะฮะ แล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 85 ครับ ถือว่ามีความคมมากๆนะครับตัวนี้แต่ว่าไม่เด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ ต่อกันที่ตัวเทพจากฝั่งเอเชียของเราอย่างซอนเฮอร์มินครับ ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะฮะ status ตันที่ 93 ครับ อายุ 28 ปีจาก Korea ครับ และดูตำแหน่งการยืนครับ เกมรุกนี่เล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ หน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวามิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะ แล้วก็ทางออกไปเล่นฝั่งซ้ายและขวาได้ด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 92 ครับ finishing 94 นะฮะ kicking power 90 เล่นได้ดีทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 83 จ่ายไกลอยู่ที่ 85 ฟรีคิกไม่ค่อยดีนะครับ 75 เท่านั้นเองนะฮะ การควบคุมบอลอยู่ที่ 91 ครับ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 91 เช่นเดียวกันนะครับ ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 90 เท่ากันกับ balance ของร่างกายครับ ความเร็วถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ 96 นะครับ ออกตัวอยู่ที่ 91 ความแข็งแกร่งของร่างกายแค่ 71 อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เบียดลงง่ายนะฮะ ความอึดถึกของร่างกายอยู่ที่ 94 นะครับ ลูกกลางอากาศเป็นจุดอ่อนครับ heading อยู่ที่ 69 นะครับ การกระโดดอยู่ที่ 76 เท่านั้นเอง นี่คือค่าพลังทั้งหมดของซอนเฮืองมินครับ มาดูทางฝั่งของผู้รักษาประตูอย่างอูโกยอริสครับ status ตันที่ 93 นะฮะ อายุ 34 ปีจากฝรั่งเศสครับ ค่าพลังที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของ Kicking Power นะฮะ อยู่ที่ 85 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 87 แล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 90 ครับ มาดูค่าพลัง goalkeeping ครับ สมาธิต่อเกมอยู่ที่ 97 นะครับ การจับบอลอยู่ที่ 99 นะฮะ สูงมากนะครับ การเคลียร์บอลอยู่ที่ 99 เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ปฏิกิริยาก็ 99 นะครับ ส่วนค่าพลังในการยืนตำแหน่งอยู่ที่ 96 นะฮะ ก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของผู้รักษาประตูรายนี้ครับ มาถึงตัวใหม่หน้าเดิมอย่างเกเรตเบลครับ ตัวรุกทางฝั่งขวานะครับ อายุ 31 ปีครับ จากทีมชาติเวลส์นะครับ Status ตันอยู่ที่ 92 นะฮะ และดูตำแหน่งการยืนนะครับ หน้าเป้าหน้าต่ำซ้ายขวาลงมาเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 86 ครับ finishing อยู่ที่ 91 kicking power อยู่ที่ 94 เล่นได้แค่เท้าข้างที่ถนัดนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 82 จ่ายไกล 89 ฟรีคิกอยู่ที่ 91 ปั่นโค้ง 91 ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 88 ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ 90 ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 88 balance ของร่างกายอยู่ที่ 72 อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ความเร็วมีมากเลยนะครับ 96 นะครับ แต่ออกตัวช้าครับ 87 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายแค่ 84 นะครับ แล้วก็เหนื่อยง่ายครับแค่ 81 เท่านั้นเองนะฮะ ลูกกลางอากาศก็พอได้แต่ไม่ถึงกับดีนะครับ heading อยู่ที่ 84 แล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ 89 ครับ มาดูในส่วนของมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างเอนดอมเบเล่ครับ status ตันที่ 95 นะฮะ อายุ 24 ปีจากฝรั่งเศสครับ ตำแหน่งการยืนก็เซนเตอร์ตรงกลางนะครับ รวมไปถึงขยับลงมาเป็นกลางรับ แล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นกลางรุกได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 82 ครับ Finishing 79 Kicking Power อยู่ที่ 90 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้นดีครับ 91 นะฮะ จ่ายไกล 88 ฟรีคิกไม่ได้เลยนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 93 ครับ การเลี้ยง 91 ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 86 แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ 92 ครับ ความเร็วอยู่ที่ 90 นะครับ ออกตัวอยู่ที่ 92 ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 88 แล้วก็ความอึดถึกของร่างกายอยู่ที่ 92 นะฮะ ลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีครับ heading 72 เท่านั้นเองนะครับ การกระโดดอยู่ที่ 87 ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 91 ถือว่าดีนะครับ การแย่งบอลชนะอยู่ที่ 90 ครับ ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 83 นะฮะ มาดูในส่วนของเซนเตอร์แบ็คครับโทบี้แอนเดเวเรลครับ status ตันอยู่ที่ 94 นะฮะ อายุ 31 ปีจากเบลเยียมครับ ยืนได้ตำแหน่งเดียวเลยนะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 71 ครับ finishing อยู่ที่ 62 kicking power อยู่ที่ 86 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น 86 นะฮะ จ่ายไกล 90 ฟรีคิกไม่ต้องพูดถึงนะครับ ball control การควบคุมบอลอยู่ที่ 84 ครับ การเลี้ยง ครองบอลเหนียวแน่น แล้วก็balance ของร่างกาย 71 เท่ากันทั้ง 3 อย่างเลยนะฮะ speed อยู่ที่ 78 ครับ ออกตัวนี่ช้าหนักเลย 71 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอันนี้เยี่ยมครับ 94 นะฮะ ความอึดถึกของร่างกายอยู่ที่ 85 ครับ ค่าพลังเกมรับนะฮะ heading ดีครับ 90 นะครับ การกระโดด 94 ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 97 ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็แย่งบอลชนะอยู่ที่ 95 ครับ ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 90 ครับผม มาดูกองหลังทางฝั่งขวาอย่างแมตต์โดเฮตี้ครับ status ตันที่ 91 นะครับ อายุ 28 ปีนะฮะ จากไอร์แลนด์ครับ ตำแหน่งการยืนก็สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาในตำแหน่งกองหลังนะครับ ขยับขึ้นเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 82 ครับ Finishing 73 Kicking Power อยู่ที่ 85 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะฮะ จ่ายสั้น 83 จ่ายไกล 90 ฟรีคิกข้ามไปเลยนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 82 ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ 80 ครองบอลเหนียวแน่น 78 แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ 77 ครับ ความเร็ว 89 ถือว่าไม่มากนะฮะ ออกตัวนี่ช้ากว่าเดิมอีกนะครับ 82 เท่านั้นเองนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 83 ครับ แล้วก็ความอึดถึกของร่างกายอยู่ที่ 94 นะฮะ ลูกกลางอากาศก็ไม่ดีครับ heading 79 นะครับ การกระโดดอยู่ที่ 89 ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 78 เท่ากันกับการแย่งบอลเลยนะฮะ แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 81 ครับ ก็ถือว่าค่าพลังไม่ได้สูงมากเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ มาดูทางฝั่งของเซอร์จิโอ เรกูรอนครับ กองหลังทางฝั่งซ้ายอายุ 24 ปีจากทีมชาติสเปนนะครับ status ตันที่ 92 ฮะ ตำแหน่งการยืนนะครับ ขยับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตรงกลางได้นะครับ ขยับขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็ตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 81 ครับ Finishing 73 Kicking Power 78 เล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะฮะ จ่ายสั้น 78 นะครับ จ่ายไกล 84 ฟรีคิกข้ามไปอีกเช่นกันนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 84 ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ 82 ครองบอลเหนียวแน่น 77 แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ 80 นะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่ความเร็วนะครับ speed อยู่ที่ 93 นะฮะ ออกตัวอยู่ที่ 94 ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 80 นะครับ แล้วก็ความอึดถึกของร่างกาย 97 ตัวนี้ไม่ค่อยเหนื่อยนะฮะ ลูกกลางอากาศนี่ถือว่าไม่ดีครับ heading 73 นะครับ การกระโดดก็แค่ 73 นะครับ ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 82 การแย่งบอลชนะอยู่ที่ 86 แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 85 นะครับสำหรับเรกูรอนครับ และนี่คือนักเตะทั้งหมดที่จะมาเป็น feature card ของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆอยากได้ใครนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย พูดคุยกันสนุกสนานขำๆนะฮะ ผมไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe ติดตามนะครับ ให้กับคิดไม่ออก Channel แล้วก็ช่องหลักของผมอย่าง Rkhat Run ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่สวัสดีมากจ้า